เพื่อไทยโต้ประชาธิปัตย์ปัดลอกนโยบาย Soft power โวเซลแมนทักษิณใช้คนแรก นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช สส.กรุงเทพมหานครและโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงพรรคประชาธิปัตย์ออกมาระบุ นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม พรรคเพื่อไทยลอกนโยบายทั้งในเรื่องของคำว่าเซลแมน ขายสินค้าเกษตรในต่างประเทศหรือ Soft power ว่าบุคคลผู้นั้นไม่อาจทราบความหมายที่แท้จริงของคำว่า Soft power เพราะคือการนำวัฒนธรรมเอกลักษณ์หรือจุดเด่นมาเป็นจุดขาย ร่วมกับการใช้ความสมัยใหม่และเป็นสากล สร้างรายได้ขยายไปในตลาดโลก นำรายได้เข้าสู่ประเทศ ซึ่ง Soft power ของเพื่อไทย คือต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ดำรงอยู่ในวิถีชีวิต วัฒนธรรม และสังคมไทย มีความสร้างสรรค์ ความละเมียดที่ดำรงอยู่ที่แสดงออกผ่านการปรุงอาหาร การประดิษฐ์สร้างสรรค์ หัตถกรรมจนไปถึงศิลปะทุกแขนง สามารถด้านกีฬา การเขียน ซอฟต์แวร์ และความสามารถทาง e-sport หากมาดูผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันเกี่ยวกับ Soft power ของกระทรวงพาณิชย์ที่นำโดยนายจุรินทร์นั้นยังคงถูกตั้งคำถาม ที่ผ่านมาคนไทยมีฝีมือหรือองค์กรภาคเอกชน ก็ล้วนดิ้นรนหาทางเติบโตเองทั้งสิ้น โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า หากจะกล่าวถึงคำว่าเซลแมน หรือทูตการค้า บุคคลที่ริเริ่มใช้คำนี้คือดร.ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีในยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทย ที่กระตุ้นให้ผู้แทนทางการทูตในประเทศในขณะนั้น ร่วมมือกันขยายภาพพจน์และภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ไปเจาะตลาดสร้างรายได้ในประเทศต่างๆ ดร.ทักษิณได้ใช้ความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญในการเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนำมาใช้ขณะที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศจนเป็นนายกรัฐมนตรีนำเข้าสินค้าไทยไปขายในเวทีโลก ซึ่งทั้งหมดเป็นการสานต่อแนวคิดเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าของพลเอกชาติชายชุณหวัณอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งมีแนวคิดสร้างเศรษฐกิจเพื่อความกินดีอยู่ดีของประชาชนเช่นเดียวกัน หากใครเอาคำนี้ไปใช้ก็ไม่ว่ากัน หากทำแล้วเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน รัฐบาลพรรคไทยรักไทย พลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทยได้คิดค้นและพัฒนาแนวคิดจากหลายภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศจนต่อยอดมาเป็นนโยบายใหม่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยที่ล้วนเปลี่ยนชีวิตให้กับคนไทย ไม่ว่าจะเป็นโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคที่คิดค้นขึ้นใหม่ครั้งแรก นโยบาย 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP ที่พัฒนาต่อยอดมาจากโครงการต้นแบบอย่าง OVOP ประเทศญี่ปุ่น โครงการ 1 อำเภอ 1 ทุน บ้านเอื้ออาทร นโยบายพักหนี้ กองทุนพัฒนาชุมชน กองทุน SML จัดตั้ง TCDC และ TK Park ที่ช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นแขนงหนึ่งของ Soft power และอีกมากมายที่พัฒนาต่อยอด คิดใหม่ทำใหม่ให้กับคนไทย จนกลายเป็นนโยบายหลักที่สร้างความเท่าเทียม สร้างโอกาส สร้างบรรทัดฐาน สร้างชีวิตใหม่ให้กับคนไทยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งไม่มีรัฐบาลไหนยกเลิกโครงการดังกล่าวได้ แม้แต่รัฐบาลนี้ยังต้องดำเนินการต่อ พลเอกประยุทธ์เองยังเคยนำเอาโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคไปพูดบนเวทีโลก แต่พรรคเพื่อไทยไม่ได้แสดงท่าทีอื่นใดต่อการกระทำดังกล่าวแต่อย่างใด
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.